สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับในงวดวันจันทร์นะฮะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในสู่วันจันทร์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับก็มีนะครับสี่นะครับ แล้วก็มีเด่นสี่นะครับทั้งสามสูตรเลยนะครับสูตรนี้ก็เจาะเข้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ซึ่งผมก็เน้นให้นะครับเนาะนี่ในชุดที่มีสี่นะครับเนาะอ่ะมีสี่สิบด้วยนะครับในตรงนี้ นี่นะครับที่เขียนให้ก็ยินดีด้วยเนาะใครนำไปจับนะครับเนาะอ่ะเฮงๆปังๆเดี๋ยวรอในวันจันทร์นะฮะเดี๋ยวมาใช้กันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรหวยในวันจันทร์นะครับแล้วก็ล่าสุดหวยออกในวันพุธหวยออกวันพุธก็ต้องมาใช้นะครับในสูตรที่หวยออกในวันพุธนะครับซึ่งอ่ะในพุธที่แล้วนะฮะเข้าเด่นห้าอยู่เนาะนะครับในสรุปให้ดูนะครับอ่ะมาดูทั้งสามสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรวันพุธ หนึ่ง สี่ ห้านะครับแล้วก็ สูตรหวยลาวสามศูนย์สี่นะฮะหวยลาววันพุธ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตร ตัวเจาะนะฮะสูตรนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งนี่วันพุธเนี่ย เข้ามาหลายพุธแล้วนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยพุธที่แล้วนี่หลุดไปนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรเลขวิ่งตรงนี้กันก่อนเลยนะครับพุธที่สิบสี่นะครับพุธที่สิบสี่นี่ออกไปในที่ในเก้า เก้า หก เจ็ด เก้า แปด ห้านะครับสูตรเลขวิ่งหลุดนะฮะปกติมันหลุดยากมากนะฮะอ่ะมันก็ต้องมีหลุดบ้างนะครับสูตรปึ๊บอ่ะหลุดไม่เข้าแล้วก็ในล่าสุดนะครับสำหรับในวันพุธที่ยี่สิบเอ็ด ในแหละนะครับจะเข้าเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะครับเนาะ เนี่ยเอาไว้ตรงนี้นี่จะเบิ่งง่ายๆใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้เนาะเออนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเอาในหลักแสนเนี่ยนะครับหลักแสนจะไปบวกกับเลขคงที่สาม ก็จะเป็นในที่ในสามบวกกันกับเก้านะครับเป็น สิบสอง นะครับก็จะเพิ่มแต้มเนาะงวดที่แล้วแปดบวก กันกับสามได้สิบเอ็ด ห้าบวกกันกับสามได้แปดนี่ก็เพิ่มแต้มไปนี่แหละสอง สาม สี่นะครับ วันนี้ติดเด่นสอง สาม สี่ไว้นะครับซึ่งสูตรนี้เลขวิ่งสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยก็เข้ามาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดนวดนะสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดวันพุธติดๆเนี่ยแต่ พุธที่สิบสองไม่มานะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสลับในสูตรนะครับถ้าเข้าทุกพุธนี่ก็จะยังไงอยู่นะครับเนาะอ้าวยังไงก็ขอให้นะครับถูกขอให้เข้าแล้วกันนะครับสำหรับในพุธล่าสุดนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับในสูตรหวยนะครับในวันพุธนะครับ อ่ะโอเคนะครับสอง สาม สี่ส่วนในอีกสูตรพุธหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในพุธนี้ก็จะเป็นในพุธตัวเจาะเหมือนกันนะครับเนาะอืมแต่หลังๆเนี่ยมันมันไม่ค่อยเข้าแล้วนะแต่มันเข้าเลขเด่นบ่อยอยู่นะตั้งแต่เข้าในงวดนี้หนึ่ง สอง เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะครับก็ถือว่ามีตัวเด่นอยู่เนาะนะครับ สิบสี่ออกเก้า เก้า หก เจ็ด เก้า แปด ห้าอืม ก็มีเก้าอยู่เนาะแต่ไม่ได้มีเก้า เจ็ดเนาะอืม อ่ะโอเคนะฮะตามต่อนะครับสำหรับในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับพุธที่แล้วไม่มานะพุธนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันในวันพุธนะครับสูตรนี้ก็คือหาในตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็จะนำนะครับในที่ในหลัก พันร้อยสิบจับบวกกันนะครับแล้วก็จับไปลดแต้ม เจ็ดบวกกันกับเก้าเป็น สิบหก หกบวกกับแปดเป็นสิบสี่นะจับลดแต้มไปก็จะเป็นสาม อ่ะเลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะอ่ะรู้สึกว่าจะชนกับในสูตรเมื่อกี้อยู่นะครับส่วนใน ตัวชุดนี้นะฮะห้าตัวเด่นนะครับก็จะนำในหลักแสนหลักหมื่นหลักหน่วยจับบวกกัน เก้าบวกกันกับหกเป็นสิบห้า ห้าบวกกับห้าเป็นศูนย์ นะครับงวดก่อนห้า ห้าบวกกับ ห้าบวกกับสอง เป็นห้าบวกกันกับ เป็นสองอ่า ก็จะเป็นศูนย์นะศูนย์ศูนย์นี้จะเพิ่มแต้มไปลดแต้มมาเป็นเก้า แปดแล้วก็เจ็ดอืม ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะห้าชุดเด่น นะครับนี่แหละสองชุดนี้นะครับ แต่ที่แน่เน้นสี่กับสามนะอืมเพราะว่าเมื่อกี้ก็ชน นี่ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับส่วนอีกสูตรหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในจับคู่เหมือนกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะงวดที่แล้วพุธที่แล้วออกไปในที่ ก็สูตรใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะอืมนะครับ เจ็ด เก้า แปด ห้า อ่ะก็ยังมีห้าอยู่เนาะอ่าแต่ตัวเจาะไม่เข้านะครับส่วนในล่าสุดนะครับสำหรับในวันพุธที่ยี่สิบเอ็ด สูตรนี้นะครับหาในตัวเด่นในชุดแรกนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับก็จะนำนะครับในที่ในเลขคงที่เจ็ดเนี่ยบวกกับหลักหมื่น งวดที่แล้วเจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ล่าสุดเจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสาม นะครับก็จะเพิ่มแต้มเนาะแล้วก็ลดแต้ม นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะนำในที่ในหลักสิบบวกด้วยเลขคงที่เก้านะครับ เก้าบวกกับสองเป็นสิบเอ็ดงวดที่แล้วล่าสุด เก้าบวกกันกับแปดเป็นสิบเจ็ดนะฮะเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มนะครับก็จะได้นะครับในสองชุดนี้นะครับสองชุดนี้นี่นะแต่ก็เลขเด่นนี้ก็มาอยู่เนาะในงวดที่แล้วในชุดนี้นะครับมาห้านะครับซึ่งอ่ะรวบรวมนะฮะในทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ก็จะมีในสูตรนี้เป็นสอง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด สูตรนี้เป็นสี่ สาม สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็ ในเลขวิ่ง เลขวิ่งงวดที่แล้วหลุดนะวันนี้เลขวิ่งเป็นสอง สอง สาม สี่อ่าสรุปเลยนะครับก็ สามกับสี่เนี่ย ชนทั้งสามสูตรเลยนะครับ ก็ถ้าจับนี่ก็จะเป็นในที่ในสาม สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์นะ ส่วนสี่ก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าแล้วก็สี่ ศูนย์ อ่ะสรุปโดยรวมนะครับในหวยในวันพุธนะครับเนาะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับหรือถ้ามันไม่มีอันนี้ก็อ่ะเน้นสามกับสี่นะผมเชื่อว่าเด่นสามเด่นสี่เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะมาแน่ๆแหละนะครับเพราะว่ามันชนทั้ง สามสูตรนะนี่ สามสูตรนะครับของในสูตรหวยในวันพุธนะครับสูตรวันพุธก็ใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะครับยังไงก็ขอให้พุธนี้อยู่นี้ออกอยู่ในนี้แล้วกันนะครับซึ่งก็ถ้าไปดูในสถิติสถิติสถิติเลขออกในวันพุธ พุธไหนมีเจ็ด แปด เก้า แปด เก้า อา พุธไหนมีแปด เก้าพุธถัดมามี สี่ ไม่สี่ก็หนึ่ง แปด เก้า สี่ก็หนึ่ง อ่าโอเคนะพุธไหนมีแปดกับเก้าถัดมามักจะมีหนึ่งกับสี่นะครับแปด เก้ามีหนึ่งกับสี่ แปด เก้าล่าสุดก็ต้องมีเด่นหนึ่งเด่นสี่นะครับเน้นเด่นหนึ่งเด่นสี่แล้วกันแต่ที่แน่ๆนะมีอยู่ในสูตรเลขวิ่งอยู่นะครับก็อาจจะเพิ่มเลขหนึ่งมาก็ได้นะครับสำหรับในหวยในวันพุธก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับก็ขอให้โชคดีกับในหวยในวันพุธแล้วกันนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ